ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องสู้ยังส่อง
ชื่อนางปิยวรรณ สิทธิโชติ
เรื่อยมา
ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง ด้วยแรงหวัง
อายุ 59ปี
แรงศรัทธา
วุฒิปริญญาตรีการศึกษาปฐมวัย
เหนื่อยกายและใจ ทว่า
สังกัดโรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูล
เป็นสุขอยู่ทุกนาท
ตำบลเพ็ญอำเภอเพ็ญ จังหีวัดอุดรธานี
ความภูมิใจ
เป็นระยะเวลา 32 ปี
ไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู
ปฏิบัติหน้าที่
แต่อยู่ในวันที่รู้
ได้รับรางวัล ครูดีศรีอำเภอเพ็ญ
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
ปี พ.ศ.
เรือจ้างลำแกร่ง
2558 ข้าพเจ้านางปิยวรรณ
ยังพายสุดแรงที่มี
สิทธิโชติ
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
ต้องขอขอบคุณท่าน หัวหน้าสถานศึกษา
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ที่มองเห็นว่าเหมาะสม ที่ได้ชื่อว่า
ทุกคนคือศิษย์
ครูผู้สอนดีเด่น
ตลอดชีวิตของครู
ข้าพเจ้าภูมิใจ ที่ได้ทุ่มเทมุ่งมั่น
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
ตั้งใจจริง อบรมสั่งสอนเด็ก
ไม่ต้องให้ครูก็ได
ดูแลเป็นอย่างดี
้
เด็กทุกคน
รู้ถูกรู้ผิด
ควรได้เลื่อนไปเรียนชั้นสูงในโลกกว้าง
มีชีวิตที่สดใส
สู่ความฝันเพื่อพัฒนาศักยภาพ
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
ให้สอน การจัดกิจกรรม
เพื่อเป็นแรงใจ
หลากหลายแบบบูรณาการ
ให้คร
วัย
ู
ยึดเด็กเป็นศูนย์กลาง ผู้เรียนเก่งดีมีสุข ครูปฐมวัยมืออาชีพ ตอนเช้า รับเด็ก ทักทายสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ จับมือโอบกอดเป็นกันเอง ให้ความอบอุ่นเหมือนแม่ พูดเพราะยิ้มง่าย ทักทาย เอาใจใส่เด็กเสมอภาค ตรวจสุขภาพอนามัยตอนเช้า
ความภูมิใจ ไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู
เข้าห้องเรียน เล่าข่าว
แต่อยู่ในวันที่รู้
เหตุการณ์นิดๆหน่อยๆ
ว่าศิษย์นั้นไปได
เคลื่อนไหว ตามเสียงเพ้ลง
ดี เรือจ้างลำแกร่ง
จัดกิจกรรมสร้างสรรค์เสร
ยังพายสุดแรงที่มี
ี จัดกิจกรรม
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
เสริมประสบการณ์ ตามหน่วย ตามความเหมาะสม แสวงหาความรู้และเทคนิควิธีการใหม่ๆเป็นประจำ รับฟังความคิดเห็น ยอมรับ การเปลี่ยนแปลง ใจกว้าง เข้าค่ายธรรมะ เข้าอบรม พัฒนาอาชีพครู ออกเยี่ยมบ้านเด็ก ไปศึกษาดูงาน เข้าอบรมเพื่อพัฒนา มีวิธีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็ก ฝึกให้เด็กมีวินัย มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติตามระเบียบของโรงเรียน เช่น
ความภูมิใจ
การเข้าแถวเคารพธงชาติและการปฏิบัติ
ไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู
กิจกรรม
แต่อยู่ในวันที่รู้
ตามที่ครูมอบหมาย
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
ซื่อสัตย์สุจริต มีความรัก
เรือจ้างลำแกร่ง
เคารพ พ่อแม่ผู้ปกครอง
ยังพายสุดแรงที่ม
ครูบาอาจารย์
ี
และแสดงออก
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
ซึ่ง
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
การตอบแทนพระคุณ อย่างเหมาะสม
ทุกคนคือศิษย์
เป็นคน ครอบครัว
ตลอดชีวิตของครู
ชุมชนและสังคม
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
การแบ่งปัน
ไม่ต้องให้ครูก็ได
มีความ ภูมิใจ
้
ความเป็นไทยเข้าใจคุณค่า
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส
ไทย และดำรงไว้ ซึ่งความเป็นไทย
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจ
ข้อเสนอแนะ หัวใจครูปฐมวัยมืออาชีพ
ให้ครู
ต้องรักเด็ก
รู้ถูกรู้ผิด
เอาใจใส่ เข้าใจปัญหา
มีชีวิตที่ก้าวไกล
มุ่งมั่น สานความรัก
เป็นคนที่ดีให้ได้
ให้ความอบอุ่นเหมือนแม่ อยู่โรงเรียนเหมือนอยู่บ้านของเรา
นั่นคือรางวัลให้คร
ครูใจู เข้าถึง เด็ก ต้องรักเด็ก เข้าใจ ทักทาย โอบกอด ให้เด็กเหมือน ได้อยู่ใกล้แม่
ทุ่มเทเพื่อศิษย์
ให้เขา
จากจิตวิญญาณของครู
เข้าใจว่า ครูรัก
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
และ ปลอดภัย
ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา
อยากมาเรียน
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู